แม่น้อยมาดูต้นไม้ไปปลูกที่บ้านใหม่ ไม้มงคลโอ้
ถุงกระดาษ
สวยงาม อันนี้เขาเอื้อนว่าต้นนี้อย่างนี้
อันนี้อันโบตันจ้า
เออ โอ้ยงามเนาะ
จ้าแดดห้าสิบจ้าแดดลำไร
แดดลำไร
ค่ะ
เอาคือวางสั้น
แดดที่ไม่ใต้ใช่ค่าหรอคะแดดใต้นี่คือแดดลำไร
โอ้ โอ้ โอ้เขาเอื้อนแดด
ถ้าว่าแดดร้อยคือแดดเบิดมือถ้าว่าแดด
โอ้ตี
ถ้าว่าแดดห้าสิบคือแดดครึ่งมือ
โอ้อันนี้ก็งามเนี่ยอันนี้คือต้นหยังเนี่ย
จ้า จ้าอันนี้คามิเลียค่ะ
อุ้ยสวยงามแท้
ดอกไม้กินได้จ้า
ฮะ
พอมันแห้งแล้วเขาเอาไปชงชาจ้ะ
โอ้อันเนี้ยนะ
จ้า
โอ้ อุ้ยดอกไม้กินได้พะนะต้นต้นเท่าไหร่เนี่ย
จ้า อ่ะตัวนี้สามพันตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบจ้ะ
โอ้โห ต้นนี้สามพันบาทโอ้โห
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบ
สวย ดอกไม้กินได้เด้อนี่
จ้า
นี่
ดอกเขาจะอยู่ได้เป็นเดือนแล้วจ้าแม่
โอ้ยสวยงามงามแท้
เขาเอาไปชงชา
ต้นนี้สามพันบาท
ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบตัวนี้สีชมพู
อ๋ออันนี้สีชมพูห้าร้อยห้าสิบ โอ้ยต้นต้นนี้สามพันบาทนะคะสามพันค่ะ อันนี้กินได้ค่ะ ต้นไม้ต้นนี้กินได้ต้นละสามพันบาทนะจ๊ะ
บางพวกเราก็จะเปลี่ยนเป็น ตัวนี้เขาจะลองน้ำได้
โอ้ยสวยงามเนาะ อืม ต้นไม้กินได้มาสร้างว่า เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละอีหล่ะ อันนี้อันเดียวกันแม่นบ่นี่
จ้าคาเมเลียอันเดียวกันจ้า
โอ้ โอ้โห ขายต้นไม้ก็รวยแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยอ่อนช้อนเนาะ
ถ้าอย่างนั้นก็คือไปตัดไปที่มัน
มีเจ้าของสวยๆงามๆต้นนี้ อันนี้อันนี้อันร้านอยุใสประจำอยุใสค่ะ
บอกบ่มีร้านจ้าไม่แต่อยู่สวนสวยที่มาเปิดเรื่องได้จ้าห้าสิบบาทจ้า
อืม
บาทจ้า
โอ้ยอ่อนช้อน
บาทจ้า
ต้นละสามพันบาทนะคะสามพันค่ะสามพัน อันนี้ต้นละห้าร้อยอันนี้ดอกมันห้าร้อยบาทต้นเล็กๆนี่ต้นละห้าร้อยค่ะอันนี้สามพัน สวยงามมากๆอันนี้สามพันบาทค่ะ อือหือ
เพราะงั้น
โอ้ยงามหลาย
มะลิซอนห้าสิบบาทค่ะมะลิซอน
<laughs> โอ้โห
มะลิซอนมะลิหอมดอกใหญ่
อืมเนาะอ่อนช้อน
จ้า
จะต้นสวยๆงามๆ
ดูก่อนนะคะถามได้จ้า
เป็นอาหารครับ